สวัสดีอาชญากรแผ่นดิน จุดเริ่มต้นคือการโกหก ทุกอย่างเริ่มต้นจากการโกหกของมึงคนเดียว <laughs> ผมถูกกล่าวหา ผมถูกใส่ร้าย ผมไม่ได้ทำกระซิก กระซิก ละครฉากใหญ่ของไอ้หน้าตัวเมีย รักกู ปกป้องกู ช่วยกูด้วย กูฆ่าเด็ก ตลกไหมมึงฮะอาชญากรแผ่นดิน นั่งหัวเราะพวกมันอยู่ละสิท่า <laughs> คนเจ้าเรือ คนเจ้าเรือ ช่วยผมด้วย ผมไม่ได้เจตนา ผมไม่อยากติดคุก หาทางช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ผมทำลงไป เพราะผมควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เด็กเจ็บแล้ว ผมก็เลยต้องเอาไปซ่อน เอาไปคืนไม่ได้ เอาไปคืนไม่ได้ จนเธอตาย ช่วยผมด้วย คนเจ้าเรือ <laughs> ความลับคำพูดเหล่านี้ของมึง กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าถ้ามึงต้องการคนยืนยัน กูมีให้ จริงไหม คนเจ้าเรือ บอกสิว่ากูพูดไม่จริง เถียงเสียว่ามันไม่ได้พูดกับมึง แล้วมึงก็ไปขายความลับมัน เถียงกูซะคนเจ้าเรือ ในมุมมืด กูรู้แล้ว แต่ในไม่ช้า ความจริงจะสว่างวาบไปทั่วประเทศนี้ ความจริงจากการพิสูจน์ ว่ามึงคือผู้กระทำความผิดตัวจริง กูจะรอดูสิ ว่ามึงจะช่วยมันยังไง คนเจ้าเรือ กูจะรอดูว่ามึงจะโกงช่วยมันยังไง กูจะรอดูว่ามันจะโกงความตายจากความจริงได้ยังไง เริ่มต้นจากการโกหก มึงจงสนุกให้พออาชญากรแผ่นดิน สนุกกับการหลอกใช้คนที่เขารักมึงหัวเราะให้กับความโง่ของพวกเขาหน่อยสิ ไอ้สัส อาชญากรแผ่นดิน ฐานความผิดเจตนาฆ่าเด็ก เดี๋ยวกูช่วยหัวเราะ <laughs>